เรื่องของความแก่เป็นสภาวธรรมอย่างหนึ่งนะครับ ที่ปรากฏแก่สรรพสิ่ง ไม่มีอะไรจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ พืชผักผลไม้ ถ้าไม่ตายเสียก่อน ก็ต้องพบกับความแก่แน่นอน อาการของคนแก่ หลวงตาแพรเยื่อไม้หรือพระครูพิสารธรรมโกศล ท่านได้ประพันธ์เอาไว้น่าคิดว่า ดวงตากลมเคยคมวาว แก่แล้วก็ขุ่นขาวเป็นฟางฝ้า ฟันเคยเรียบเหมือนระเบียบมุกดา พอแก่มาก็เหลือแต่เหงือกแดงๆ อีกเส้นผมที่เคยดำขลับ ก็กลายกลับเป็นประแป้ง เนื้อหนังเคยตึงประหนึ่งผิวแตง พอแก่แล้วก็เหี่ยวแห้งไม่จำเริญในตา แม้แต่กระทั่งวงการลำตัดของเมืองไทยเรานะครับ ก็จะพรรณนาสังขารร่างกายให้พิจารณากัน อย่างเช่น เมื่อตอนสาวๆ หนุ่มๆ แลดูกระชุ่มกระฉับกระเฉง เนื้อก็ตึงหนังก็เต่งดูปลั่งเปล่งผิวพรรณ พอร่างกายของเรามันแก่ มันชักจะแปรเปลี่ยนสี หนังก็ย่นยู่ยี่ไปทั้งไอ้นี่ไอ้นั่น เมื่อยามปฐมวัยจะดูอะไรก็คมขำ ผมเผ้าหรือก็ดำหน้าลูบหน้าคลำไปทั้งนั้น พอย่างเข้าปัจฉิมวัยจะดูอะไรก็แก่ เดินเหินป้อแป้ต้องยักแย่ยักยัน ใครจะรู้ล่วงหน้าว่ามรณาจะมาเมื่อไหร่ ปุ๊บปั๊บเอาไปหาอะไรไม่ทัน บ้างก็ตายเสียตั้งแต่เด็กๆ เล็กๆ ย่อมๆ บ้างก็อยู่จนหง่อมจนหลังค่อมหัวสั่น พระท่านตรัสเอาไว้แน่ว่าเกิดแล้วแก่เจ็บตาย ไม่ว่าผู้ดีเจ้านายหญิงชายทุกชั้น เงินกับทองจะตามเราไปเมื่อไหร่ ที่จะตามเราไปก็มีแต่ศีลแต่ทาน เนี่ยเป็นต้น แล้วก็มีปริศนาธรรมนะครับ ที่ท่านถามเอาไว้ โบราณอาจารย์ ท่านถามว่าอะไรเอ่ย ที่ดำแล้วกลับขาว ที่ยาวแล้วกลับสั้น ที่มั่นแล้วกลับคลอน ที่หย่อนแล้วกลับตึง ที่ซึ้งแล้วกลับเซอะ ท่านก็เฉลยว่า ที่ดำแล้วกลับขาวก็ได้แก่ผม ที่ยาวแล้วกลับสั้นก็ได้แก่สายตา ที่มั่นแล้วกลับคลอนก็ได้แก่ฟัน ที่หย่อนแล้วกลับตึงก็ได้แก่หู สุดท้ายที่ซึ้งแล้วกลับเซอะก็ได้แก่สัญญา หมายถึงความจำเลอะเลือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นยามที่เรามาถึงอายุแก่ลงเนี่ยครับ เราก็จะต้องแก่อย่างมีค่า ชราอย่างมีความสุขนะครับ แก่มีสองประเภท หนึ่ง แก่อย่างมีแก่น สอง แก่แล้วกลวงหรือแก่แล้วกร่อน แก่อย่างมีแก่นก็คือแก่นแห่งศีล แก่นแห่งทาน แก่นแห่งธรรม รักษาศีลให้ลูกหลานดู กตัญญูให้ลูกหลานเห็น ยากเข็ญก็อดทนเป็นคนพึ่งตนเอง ส่วนแก่แล้วกลวงนั้น แก่หาดีไม่ได้นั่นเอง